ตอนนี้คือรูปแบบที่หนึ่งครับ เป็นรูปจุดนะครับ รูป dot เลยนะครับไปที่เป้ารูปแบบที่สองนะครับ จะเป็น circle นะครับ เป็นวงกลมนะครับ รูปแบบที่สามนะครับ จะเป็นกากบาทนะครับ เครื่องหมายบวก เป็นรูปแบบที่สี่นะครับ ก็คือเป็น วงกลมแล้วก็จะมีเครื่องหมายบวกอยู่ด้านข้างนะครับ มันจะกันแสงจากข้างนอกได้ดีมาก มีทั้งเลเซอร์ มีทั้ง dot แล้วนะครับ แกะกล่อง red dot ติดปืนยิงปลานะครับ ตัวนี้เนี่ยผมสั่งมาจากคลองถมพลาซ่านะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าข้างในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้าง unbox กันเลยเพื่อนๆแกะกล่องไปพร้อมกัน ของเพิ่งมาส่งวันนี้เลยนะครับ สดๆร้อนๆ สั่ง สองวันก็ได้ของแล้วครับ อยู่ใกล้ครับ เดี๋ยวซิว่าในกล่องมีอะไรบ้างโอเค อ่าละ ข้างกล่องไม่มีอะไรนะครับ มีอยู่ด้านหลังกล่องนะครับ Made in China นะครับ ก็จากประเทศจีน มาเปิดดูกันเลยแล้วกันนะ มีอะไรบ้าง เอาละ อย่างแรกเลยนี่คืออะไรเอ่ย คู่มือนะครับ เป็นคู่มือการใช้งานนะครับอ่าอันนี้เป็นผ้าเช็ดนะครับ ผ้าเช็ดเลน แล้วก็เป็น ตัว red dot เลยนะครับ มาอย่างนี้เลย เดี๋ยวดูในกล่องก่อนนะ มีอะไรอีกอ่ามีที่ปรับให้นะครับ นี่นะ มีที่ปรับมาให้หนึ่งตัว ก็มีตัว cover มาด้วยนะครับ ตัวนี้นี่นะ มี cover มาให้ นี่ นะครับ cover เลนนะครับ ป้องกันเลนเป็นรอยนะครับ ถ้าจะใช้ก็ ถอดออกนะครับ ถ้าจะเก็บก็ใส่ cover ไว้ เออ โอเคนะเนี่ย หน้าตาประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวแกะ cover ก่อนนะครับ แกะ cover ก่อน ก็ด้านข้างนะครับ เขียนว่า Walther นะครับ ยี่ห้อ Walther นะครับ นี่เป็นยี่ห้อของเขานะครับ Made in China แล้วก็จะมี ปรับซ้ายขวานะครับ ด้านหลังนี่โอเค ด้านหลังเพื่อนๆจะเห็นไหม ด้านหลังนี้ก็จะมี ปรับนะครับ ตัวเป้านะครับ ได้สี่แบบนะครับ นี่นะ แบบเป็นจุดนะครับ แล้วก็ เป็นแบบวงกลมนะครับ ไซเคิลนะครับ แล้วก็แบบที่สามก็จะเป็น เครื่องหมายบวกนะครับ แบบที่สี่ก็จะมี อ่า circle กับเครื่องหมายบวกรวมกันนะครับมาดูด้านบนด้านบนก็จะมี อ่าปรับขึ้นกับลงนะครับตัวนี้เนี่ยเป็น dot สองสีนะครับ เป็นสีเขียวกับสีแดงนะครับ เอาละอย่างนั้นขอดูก่อนนะครับ นะหมุนก่อนนะครับ ระดับที่หนึ่งดูซิว่าสว่างแค่ไหน ผมจะพยายามให้กล้องเห็นอ่าโอเค อันนี้คือระดับที่หนึ่งนะครับ ความสว่างระดับที่หนึ่งนะครับอ่ะ เดี๋ยวดูระดับสามเลยนะครับ เห็นไหม อ่ะแล้วก็จะโดดไปที่ระดับที่ห้าเลยนะครับ อ่าเห็นไหม สว่างมากครับ ดูตาเปล่านี่โอ้โหสว่างเลยนะครับต่อไปเป็น สีเรดครับคือสีแดงนะครับนี่นะ สีแดงก็เดี๋ยวผมจะปรับ เป็นระดับที่หนึ่งก่อนนะครับ นี่นะระดับที่หนึ่งนะครับ ต่อไประดับที่สาม นี่ระดับที่สาม โอเคนะเนี่ยนะมองมองชัดดีนะครับ ระดับที่ห้านี่สว่างใช้ได้เลยนะครับ นะ โอเคนะครับเนี่ยประมาณนี้นะดอทนะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับนะ อ่ะตอนนี้ผมปรับสีเขียวระดับที่ห้านะครับแล้วก็ ปรับดอทรูปแบบที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้คือรูปแบบที่หนึ่งครับเป็นรูปจุดนะครับรูปดอทเลยนะครับรูปแบบที่หนึ่งนะครับที่แสงสว่าง ของสีเขียวระดับที่ห้าเลยนะครับคือสว่างสูงสุดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น ตัวชี้เป้ารูปแบบที่สองนะครับ นี่เลื่อนตรงนี้นะครับอ่ะตัวชี้เป้ารูปแบบที่สองนะครับจะเป็น circle นะครับเป็นวงกลมนะครับโอ้โห สว่างนะชัดเจนเลย ถัดมานะครับ รูปแบบที่สามนะครับจะเป็นกากบาทนะครับเครื่องหมายบวก อ่า สุดท้ายนะครับเป็นรูปแบบที่สี่นะครับ ก็คือเป็น วงกลมแล้วก็จะมีเครื่องหมายบวกอยู่ด้านข้างนะครับ นี่ประมาณนี้ นะก็เลือกรูปแบบได้ทั้งสีเขียวแล้วก็สีแดงนะครับ เอาละโอเคนะดอทก็ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ติดตัว Red Dot นะครับ เข้ากับปืน ดูว่า อารมณ์จะประมาณไหนนะครับเพื่อนๆนะตอนนี้เนี่ยของเดิมเนี่ยผมมีติดอยู่แล้วนะผมมี Red Dot ตัวหนึ่งนะ อ่าไม่ใช่ Red Dot ผมมีเลเซอร์ผมติดเลเซอร์อยู่แล้วนะครับเลเซอร์ก็จะเป็น เลเซอร์สีแดงนะครับแบบนี้เห็นไหมอ่าแบบนี้นะครับ ปิดเปิดนะครับ กดที่ปุ่มนะ ตัวนี้ยังไม่ได้รีวิวนะ เดี๋ยวว่างๆจะรีวิวให้ดูนะ เป็นเลเซอร์ชี้เป้านะครับ ราคาถูกมากนะครับ ร้อยกว่าบาทร้อยกว่าบาทเองนะ ผมซื้อมาลอง test ดูนะ ปรากฏว่า โอ้มันใช้ดีมากครับ <laughs> ใช้ดีเกินคาดนะครับ ล่าสุดก็เอาไปยิงปลามาแล้วก็แม่นมากนะครับ ก็ก็เลยคิดว่าเลเซอร์ตัวนี้เนี่ย ผมอาจจะติดไว้อย่างนี้ หรือว่าอาจจะลองหาเลเซอร์ตัวอื่นเนี่ยมาลอง test ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย ผมโดยส่วนตัวนะ ผมว่ามันใช้ดีมากนะครับ ในราคาร้อยกว่าบาทนะครับ ยิงเป็นโดรนนะครับ <laughs> แล้วก็ตัวนี้ผมจะติดเสริมนะ ติดตัว red dot เสริมนะครับ เพราะว่าไอตัวเลเซอร์เนี่ย มันมีข้อเสียนะครับ คือข้อดีเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยมันจะสว่างชี้เป้าได้ แต่ถ้าข้อเสียเนี่ยกลางวันเนี่ยมันจะมองไม่เห็นเลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยต้องอาศัยตัว red dot นี้เข้ามาช่วยนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยมันมันไม่มีหลังคานะ ตัว cover มันอ่ะ อ่ามันอาจจะไม่สว่างมากเท่าไหร่นะครับ ผมอยากซื้อมาลอง test ดูนะครับว่ามันโอเคหรือเปล่า นะครับ นี่เดี๋ยวเพื่อนๆดูนี้ก่อน คือตัว red dot เนี่ยผมมีสองตัวนะครับ นี่ผมมีตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วนะ ใครยังไม่รู้ผมรีวิวตัวนี้เนี่ยก็ลองเข้าไปดู คือตัวนี้เนี่ยมันเป็น red dot ที่มีหลังคาเห็นไหมเพราะฉะนั้นเวลาเปิดเนี่ยมันจะสว่างมากนะครับ มันมีหลังคาอยู่แล้วก็ นี่เดี๋ยวผมลองเปิดเลยเนี่ย นี่นะมันมันมีหลังคาอยู่เห็นไหม ปึ๊บ มันจะกันแสงจากข้างนอกได้ดีมากนะครับ เพราะว่าตัว cover มันตรงนี้เนี่ย มันช่วยให้ข้างในเนี่ยยังมืดอยู่นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย เนี่ยเห็นไหมมันไม่มี cover ข้างบนนะ มันมีนิดเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแสงตัวนี้เนี่ย เวลา ตัว แอล อี ดี เนี่ยชี้มาที่เลนนะครับ สะท้อนมาที่เลนเนี่ย ในช่วงกลางวันเนี่ยมันอาจจะไม่สว่างชัด เท่ากับตัวนี้ นะ เพราะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอไปลอง test ดูก่อนนะบางซื้อมายังไม่รู้เลยนะครับ เดี๋ยวกลางวันเนี่ยลองไปส่องดู แล้วก็เดี๋ยวจะบอกเพื่อนอีกทีหนึ่งนะว่ามันมันดีไม่ดีหรือว่ามันโอเคหรือเปล่านะครับ แต่ตอนกลางคืนเนี่ยไม่มีผลอยู่แล้วครับ ส่วนมากผมออกหมายก็ออกกลางคืนนะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็เลยไม่ได้ซีเรียสนะครับ ยังไงก็ใช้ได้แน่นอนนะอ่ะเดี๋ยวลองติดเข้ากับปืนให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองติดเข้ากับ ปืนให้ดูนะครับว่า จะได้ ประมาณไหนนะครับ นี่คือตอนนี้ที่ปืนเนี่ยเนื่องจากว่าพื้นที่การติดเนี่ยมันน้อยนะครับ ผมไปติดเลเซอร์ไว้นะครับ ตัวนี้มันก็จะลงไม่ได้นะครับ ผมก็เลยซื้อตัวยกยกรางขึ้นมา นี่ตัวหนึ่งนะ ตัวเสริมนะ ใครสนใจก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ไม่แพงนะครับ ไม่กี่ร้อยนะครับ ตัวนี้มันจะช่วยยกนี่ ตัว dot ตัวนี้นะครับ ลอยข้ามเลเซอร์เห็นไหมเท่ากับว่าตอนนี้ เรามีสอง สองระดับแล้วนะครับมีเลเซอร์ตัวนี้นะ เห็นไหมนี่เลเซอร์นะครับยิงแนวล่างนะครับแล้วก็ตัว dot เนี่ย อ่ะ เล็งแนวข้างบนนะครับเพราะนั้นเนี่ยตอนที่เราตั้งเนี่ยเราสามารถที่จะตั้งให้ตัวเลเซอร์กับ dot เนี่ยชี้ไปที่เป้าจุดจุดเดียวกันได้นะครับ เราจะใช้เลเซอร์ก็ได้จะใช้ dot ก็ได้นะครับ อันนี้เนี่ยก็คือสำหรับคนที่แบบว่า ออกกลางวันบ้างกลางคืนบ้างนะครับแต่ถ้ากลางคืนอย่างเดียวเนี่ย ใช้ตัวไหนก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นกลางวันเนี่ยเลเซอร์เนี่ยมองไม่เห็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสู้แสงแดดไม่ไหวนะครับต้องเอา dot เข้ามาช่วยนะครับ ส่วน dot ที่เขานิยมก็จะเป็น dot แบบวงกลมวงกลมนะยังไงนะเป็นทรงกลมนะฮะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะเพื่อนนะก็ส่วนมากก็จะเล่นแบบนั้นกันแต่ว่า เห็นเขาเล่นกันเยอะแล้วผมก็เลยลองเอาตัวนี้มาลอง test ดูบ้างนะเผื่อว่าจะเป็นทางเลือกให้เพื่อนๆนะ ก็ติดประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยวลองไขให้ดูก่อน นี่ประมาณนี้นะครับ ให้มันเข้าล็อกแค่นั้นเองนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ มีทั้งเลเซอร์มีทั้ง dot แล้วนะครับเลือกใช้ได้สองอย่างเลย นะครับแล้วก็วิสัยทัศน์ในการมองก็จะไม่บังกันด้วยนะ
起了
ประมาณนี้นะเพื่อนนะ
混沌不朽照明月，七分烟落花闲，这刀剑难免。不为山河过客，却总长叹生离别。饮不爽，一杯浓烈。只身走过多少个岁月，看过多光照亮过黑夜，想过心度过那一瞬间，弹指一梦度过一瞬间。高山之中高山仰雪，多少魂魄在此被轻蔑，这沧海有谁来了解？